สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามายังช่อง Unlock Your Energy นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นคลิปวิดีโอทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกหก สงกรานต์สมใจ ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างเนี่ยคะ กลับบ้านกันหยุดยาวนี้ไหมคะเอ่อแต่อย่าลืมมาเช็คพลังงานกันนะ มาดูซิว่าเมถุนเดือนนี้มีอะไรบ้างนะคะเอ่อดูหน่อย การงานการเงินความรักสุขภาพไวมากเลยค่ะ เข้าเมษาแล้วแป๊บแป๊บมาดูกันนะ ชาวเมถุนที่ผ่านเข้ามาช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันมาตลอดนะ เอ่อ การงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ ความสัมพันธ์ ขอให้ชาวเมถุนตั้งจิตเป็นสมาธิ ทำใจใสๆดูไปด้วยกันนะคะ การดูไพ่ไม่ได้ดูเพื่อให้เครียดนะคะ ดูเพื่อให้เราได้มีไกด์ไลน์เนาะ แล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันดีไหม จะทำจะตัดสินใจดีไหม ขอให้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะ ได้ทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคต สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่เป็นอุปสรรค สิ่งที่คิดที่อยากจะทำเรื่องราวต่างๆเนี่ยอย่างแม่นยำและชัดเจนด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักสุขภาพความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ขอให้ไพ่ดูหน่อยสิ โอเค ไพ่อยากจะบอกนะ มาดูกัน เดือนเมษา เดือนเมษายน สองห้าหกหก นะคะ ชาวเมถุน มาดูซิ ตั้งจิตไว้นะ อ่ะ ใบแรก มาดูกัน The Moon กังวลเลยเมถุน การเงินหรือเปล่า หกเหรียญ Eight of Swords The Hermit The Magician หกดาบ สามถ้วย King of Cups The Empress น่าจะเป็นเรื่องคู่หรือเปล่าเนี่ย Death โอ้ ไพ่ออกมาค่อนข้างพีคนะ พลังงานใต้ไพ่ดูหน่อยสิ เป็น เจ็ดเหรียญ คือเหมือนคุณค่อนข้างซีเรียส คุณมีความกังวลใจแล้วแหละ พอ The Moon ขึ้นเนี่ย มันมีความกังวลใจลึกๆอยู่ข้างในนะครับ พลังงานของเดือนนี้ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึก รู้สึกแบบข้างในแบบไม่ค่อยเต็มร้อยอ่ะ เหมือนคุณอาจจะนึกถึงคนคนนี้อยู่เข้ามาในใจอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกว่าแล้วจะยังไงต่อกับความสัมพันธ์ กับการตัดสินใจครั้งนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆ เอ่อ ไพ่มันค่อนข้างขึ้นมาพีคตรงที่มีไพ่เดทเกิดขึ้นเนี่ย วันนี้ตองก็เลยเห็นว่ามันมีความกังวล พลังงานลบมันเข้ามาแล้ว มันกำลังจะ จะทำให้คุณรู้สึกแย่นะ เออ แต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนผ่านยุติทุกอย่างได้เนี่ย หรือตัดสินใจ ได้เนี่ย ทุกอย่างมันก็เหมือน ฟ้าหลังฝนมันก็จะกลับมา มันจะสดใสมากขึ้น เอ่อ คุณจะกลับมาสมบูรณ์มากขึ้น คุณจะกลับมาดีขึ้น และจะไม่มีความเศร้าอยู่ในใจของคุณแล้วนะคะ เนาะ อันนี้คือโดยรวมทั้งหมดเลย แต่ว่าคิดว่าเดือนนี้น่าจะมีการจบสิ้นของอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานเพื่อลาออก การเงินเพื่อปิดหนี้ ความสัมพันธ์เพื่อจบยุติเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะ หรือชีวิตที่มีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานก็ได้นะคะ หรือในเรื่องของจิตที่คุณจะต้องเปลี่ยนจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวกให้ได้เลยเนาะ การงานมาดูกันว่าช่วงนี้ถ้าใครที่ทำงานอยู่ อยู่ที่เนี่ยต่อไปจะดีไหม เป็นยังไง จะแฮปปี้ไหม จะปังไหม จะก้าวหน้าไหม ขอให้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ได้ทำนายได้อย่างแม่นยำนะ การงานชาวเมถุน ดูหน่อยสิ เหมือนช่วงนี้คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างอะ เหมือนไม่ได้รับการเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างมา การงานดีนี่ การงานดีค่ะ ทุกอย่างมันจะ follow ตาม passion ถ้าคุณมีความทะเยอทะยาน คุณอยู่ที่นี่ต่อได้ ถ้าคุณมีโอกาสพัฒนา ที่นี่ก็ให้พัฒนาได้เหมือนกัน มันคือความสุข มันคือความสมบูรณ์ แต่คุณมีความลังเลอะ อ๋อ จริงๆ อาจจะเป็นเรื่องเงินไหม คุณอยากได้เงินเพิ่มเหรอ จริง อ๋อ ถ้าตรงนี้มันให้คำตอบไม่ได้หางานเสริมสิ อย่าเพิ่ง มาคิดว่าตรงนี้มันไม่ใช่คำตอบของคุณ เพราะตองก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็ดีนะ เออ มันก็ถือว่าแบบดีอยู่ คุณยังมีอำนาจ ยังมีความสามารถ และที่นี่ก็ยังต้องการคุณอยู่ คุณมีความลังเลอะ ลองหางานเสริมทำไหมล่ะ freelance job อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้น แต่ถามว่าการงานดีไหม มันก็ยังดีอยู่นะ อืม ก็ไม่แนะนำให้เปลี่ยน อ่า แล้วถ้าจะเปลี่ยนล่ะ จริงๆตองก็จะ <laughs> ตองไม่สามารถตัดสินใจให้คุณได้หรอก ต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบ อ่า ถ้าเปลี่ยนแล้วมันดีไหม ขอดูหน่อยนะคะ การงาน อ่า ถ้าเปลี่ยนงานจะดีไหมในช่วงเดือนนี้ ขอให้ไพ่ได้ทำนายได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก จริงๆเหมือน อุ้ยไพ่ร่วงเลย เหมือนคุณเพิ่งเปลี่ยนงานมาเหมือนกันเนี่ย เพิ่งเริ่มงานใหม่มาเหมือนกัน คุณก็ลังเลอยู่ดีกับการเปลี่ยนงานใหม่ อืม อืม คุณยังตัดสินใจไม่ได้อะ ถ้ายังลังเล ถ้ายังสงสัยกับตัวเอง ถ้ายังแบบไม่มั่นใจก็อย่าเปลี่ยน ช่วงเวลานี้อาจหาเวลา เอ่อ อย่างอื่นทำ หา activity อย่างอื่นทำก็ได้ค่ะ เช่นวาดภาพ อะไรที่มันเป็น vlog อะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์ตัวเองที่มันมีความสุขมากขึ้น หรือปลีกวิเวกสันโดษมาก็ได้ คุณอาจจะเข้าสังคมไม่เก่ง แต่คุณอาจจะแบบไปเข้าสังคม กลุ่มอื่นที่มัน มันเหมือนอีกมิติหนึ่งของคุณก็ได้อะ หมายความว่าแบบความชอบส่วนตัวของคุณ อะไรอย่างนี้เป็นงานอดิเรกก็ได้นะ โอเคไหม หางานอะไรเพิ่มเติมดีกว่า ทำตรงนั้นให้ ให้มีงาน ให้มีเงินเพิ่ม แล้วมันจะยิ่งดีๆขึ้นไปเลยซ้ำนะคะ อืม เพราะว่าเหมือนก็เห็นเหมือนกันว่าคุณก็ ก็เหมือนอาจจะเพิ่งได้โปรเจกต์มาหรือเพิ่งเปลี่ยนงานมาแต่อยู่ๆตอนนี้ก็มีความกังวลแหละเกิดขึ้น อืม อาจจะเป็นสิ่งอะไรบางอย่างที่มากระแทกใจของคุณน่ะ ไม่ใช่เรื่องงานก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เรื่องงานเคลียร์ไปแล้ว อ่ะมาดูเรื่องของการเงินบ้างเป็นยังไง ขอให้ไพ่ดูหน่อย การเงิน สถานภาพทางการเงินของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูสิ สิ่งที่ไพ่จะบอกการเงินเดือนเมษายนนะ ชาวเมษ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ขอให้ไพ่ได้ทำนายได้อย่างแม่นยำ มีกินมีใช้ปกติดี คุณไม่กล้าใช้เงินเลยอ่ะ อืม เพราะว่าคุณกลัวช็อตเงินน่ะ คุณกลัวที่จะมีไม่พออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ค่อนข้างวางแผนดีนะ ดังนั้นก็ดีแล้วค่ะ อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดเลย แล้วก็ เอ่อ พยายามใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้กินรู้ใช้เนาะ ส่วนใหญ่เงินก็จะมา มาจากการทำงานเป็นหลัก แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายปุบปับ เช่นเดินทางไปนู่นไปนี่แบบไม่ได้อยู่ใน plan ที่คุณวางไว้อะนะ ประมาณนี้เลย อ๋อ จริงๆคุณเป็นคนหนึ่งที่ซีเรียสเรื่องของการใช้เงิน planning เรื่องการใช้เงินมากๆเลยนะ ดังนั้น อ๋อ ก็พยายาม backup สำรองเงินไว้นั่นแหละ อย่าใช้จ่ายอะไรที่แบบไร้สาระอะเนาะ เก็บได้เก็บก่อนช่วงนี้ เพราะว่าไพ่ Death เกิดขึ้น แล้วก็ไพ่ The Tower เกิดขึ้นเนี่ย มันค่อนข้าง energy ไม่ค่อยดี ดังนั้นพยายามอย่าให้เงินมันหมดนะคะ โอเคไหมอ๋อ หางานเสริมเพิ่มนั่นแหละ ดีละ มันเป็นคำตอบในช่วงเดือนนี้ อ่ะ สุขภาพเป็นยังไง ขอดูหน่อย คิดว่าตอนนี้สุขภาพใจไม่ค่อย work อ่ะ อืม อย่าคิดลบนะ พลังงานลบมันเยอะอ่ะ ขอดูหน่อยสิว่าสุขภาพเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ตัดสินใจค่ะ แสดงว่าจิตต้องแข็ง จิตต้อง strong จิตต้องมั่นคงอะ ช่วงนี้จิตมันหม่นหม่นมองมองนิดนึงอะ มาตั้งแต่อดีตละ ช่วงแบบนิ่งๆมา หม่นหมองมา รู้สึกว่าใจตัวเองมันไม่ happy เท่าไหร่ เท่าไหร่ กลับมารักตัวเองมากขึ้น กลับมาโฟกัสตัวเองกับความสุขเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะคะ แล้วก็มั่นคงกับตัวเอง กลับมา strong มากขึ้นนะคะ ปกติชาวเมถุนก็เป็นคน strong อยู่แล้ว แต่เนี้ยวันเนี้ยมันกลายเป็นว่าคุณเหนื่อย คุณอยากจะ คุณทุกข์ใจ มันทำ มันทำให้ใจของคุณไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ ไพ่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องกลับมาเชื่อมั่น กลับมามั่นใจมากขึ้นได้แล้วนะ หยุดเศร้าได้แล้วอะ อืม ประมาณนี้ น่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ได้เลย ขอดูหน่อยสิ เรื่องสุขภาพ ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพใจล้วนๆ โอเคไหม ความสัมพันธ์คนโสดเป็นยังไง ดูหน่อยนะคะ คนโสด คนโสดเป็นยังไงจะมีคนเข้ามาไหม ขอให้ไพ่ได้ทำนายได้อย่างแม่นยำนะ คนโสดดูสิ ไพ่อยากจะบอกว่าอะไร คุณยังรักตัวเองอยู่อะ คุณไม่อยากที่จะแบบไปผูกติดกับใครอะ แต่ถามว่า เอ่อ พลังงานดีไหม พลังงานดีนะคะ โสด แต่ก็มีคนเข้ามา จริงๆ การเข้าสังคม การเจอสังคม ก็มีโอกาสได้เจอ connection ใหม่ๆนะคะ อาจจะได้เพื่อนใหม่ๆ ได้กลุ่มใหม่ๆ คุณลองเรียนรู้ดูก็ได้ อาจจะเจอกับที่ทำงาน เจอจากกลุ่มเพื่อนคนนู้นคนนี้ หรือจากออนไลน์ต่างชาติต่างประเทศได้หมดเลย เรารู้สึกว่าคุณก็ยังรักตัวเองอยู่นั่นแหละ แต่ในทางกลับกัน การได้เจอมิตรดีๆ มันก็ดี ส่วนตัวตองรู้สึกว่าการได้มันได้เจอมิตรดีนะ ดังนั้นลองเรียนรู้กันไป เสน่ห์ของคุณมันแพรวพราวมากเลยอ่ะ อืม ก็ถือว่าเด่นมากๆ แต่ถามว่าลึกๆคุณอยากจะลงหลักปักฐานกับใครไหมก็ยัง ดังนั้นเรียนรู้กันไปได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ เปิดใจเนาะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะเป็นยังไง อ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้านึกชื่อคนที่คุณอยากจะถามถึงไว้นะคะ มาดูกันว่าเขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ มาดูซิความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขารู้สึกยังไงอยู่ แล้วคุณกับเขาเป็นยังไง คุณนี่แหละระแวงเขาไม่ชัดเจน เขายังคิดถึงอะไรเก่าๆอยู่อะทุกอย่างจะต้องอยู่บนความเป็นจริงนะคะ ชัดเจน อ๋อ ดังนั้นน่ะ ถ้ามันมีการโกหกเกิดขึ้นแล้ว ตองก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้ว ตัวคุณเองนั่นแหละ เรารู้สึกว่าตัวคุณเองคุณยังไม่ไว้ใจเขาเลย แล้วก็ตัวคุณเองคุณยังมีความซับซ้อนในความสัมพันธ์ของตัวคุณเองเลย เขาเองเขาช่วงนี้เขานิ่งๆ เขาทบทวนอยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงกับคุณต่อ จริงๆเขาก็เป็นคนที่เข้ามาดีนะคะ ไม่ได้เข้ามาแล้วแบบทำร้ายคุณ เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณจริงๆอยากจะลุ้นว่ามันไปได้ แต่ขอให้โรแมนติกมากกว่าเดิม ขอให้ซื่อสัตย์มากกว่านี้ ตองรู้สึกว่าเห็นคุณนั่นแหละที่ไม่ค่อยแบบมั่นใจเท่าไหร่ อืม นะคะ เปิดใจหน่อยเรียนรู้กันไปนะคะ จริงๆไม่ได้แย่นะ อย่าคิดลบ อย่าไปทำอะไรแบบ อย่าไปคิดกังวลล่วงหน้าในสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นก่อน อืม ก็เรียนรู้กันไปนะคะ อ่ะ คนมีคู่แล้วล่ะเป็นยังไง ขอดูหน่อยสิ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นยังไง เขาคิดยังไงกับคุณอยู่ เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ แล้วคุณกับเขาสามารถพัฒนากันต่อไปได้ไหม คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันแบบเหมือนอยากจะให้ใคร อยากให้เขาแคร์คุณ อยากจะให้คุณแคร์เขาอยู่อย่างเงี้ย อืม อ้าว ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนี่ยแหละ อาการไม่ดีแล้ว มันเหมือนมีรักสามเศร้าเข้ามา มีปัญหาเกี่ยวกับสามคนน่ะ เนี่ย สามถ้วยสามคน คาราคาซังใจเบื่อโกหก คู่ของคุณตอนนี้เขาคิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ย มีการทะเลาะช็อตฟีลกันง่ายๆมากๆเลย ความสัมพันธ์คุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มีคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้อะ แล้วก็หลายใจอ่ะ จะรอดไหมเนี่ย ขอดูหน่อย อนาคตมันจะไหวไหมเนี่ย คือตัวคุณน่ะต้องไปเคลียร์ก่อนนะคะ คุณมีเรื่องราวคาราคาซังใจอยู่ อยู่ต้องไปเคลียร์กับความสัมพันธ์ของคุณกับคนของคุณและคนอื่นๆของคุณ อ๋อ ตอนนี้คนคุยของคุณเขา เขาคิดมาก คิดกังวลมากๆเลย และหากถ้าเขาไม่มีสติปุ๊บ เขาก็อาจจะช็อตฟีลตัวเขาเองเลย ดังนั้น ขอให้คุณคุยก่อน แต่ต้องรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีอะไรนะ ตัวคุณนั่นแหละมีอะไร คุณลังเลอะ ตายแล้วเมถุน อืม เนี่ยแสดงว่าไพ่เดทที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคือความลังเลหมดเลยอะ มันคือพลังงานลบที่เข้ามา อ๋อ ขอให้คุณเคลียร์ตัวเองก่อน อืม จะเอายังไงต่อ ตัดสินใจ อย่าโกหกตัวเอง ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็คุยกันสิ อย่าให้คนนึงพายคนนึงไม่พายเลย มันก็ไม่ได้ เวลาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาทุกอย่าง ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆสบายๆ ทุกอย่างมันมีทางออก คุณอยากจะเป็นแม่ของลูกได้ คุณก็ต้องทำใจให้ใสๆ ทำใจให้มันรู้สึกว่า เออ เราโอเค เราจะเป็นแบบนี้ให้เขาได้นะ หรือถ้ามันเป็นเรื่องคนสองคน คุณต้อง ต้องบอกเขาอยู่ดีค่ะว่าแบบคุณไม่โอเคกับสิ่งสิ่งเนี้ย อืม ต้องเห็นนะว่าคุณอยากจะไป อยากจะมีใครสักคนที่มาเท่าเทียมกับคุณได้ แต่เหมือนตอนนี้มันยังแบบ มันยังมีความกังวลอยู่เลยอะ นึกออกไหม ยิ่งไพ่อะมันเกิดขึ้นมาแล้วแบบมันยังลังเลหมดเลยอะ และยังมีความเจ้าชู้อะในความสัมพันธ์ของคนมีคู่อะ คุณคิดว่ามัน work ไหมล่ะ และเนี่ยสามดาบยังมีเรื่องราวรักสามเศร้า รักซ้อน หรือ หรือบางคนอาจจะไม่มีรักซ้อนอะไรก็ได้นะ แต่มัน มันเป็นความรู้สึกแบบคาราคาซังใจปัญหาเดิมๆอะ ก็ขอให้เคลียร์ก่อนนะ เอ่อ เมถุน ต้องเคลียร์นะ ไม่งั้นน่ะมีโอกาสจบสูงมากเลย คนมีคู่เนี่ย และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นอย่างนี้ โอเคไหมคะ ดังนั้นมัน มันจะเป็นการยุติละ มันจะการเป็น มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะละ อืม ก็ต้องใจเย็นๆ เนาะ อ่ะ ก่อนจากกันหนึ่งใบ ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอให้ไพ่ได้ทำนายได้อย่างแม่นยำ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ให้ชาวเมถุนรู้ มาดูสิ อืม หนึ่งใบก่อนจากกัน เนี่ย คุณมีบางอย่างอยู่ในใจแล้วบอกใครไม่ได้ คุณเก็บไว้อะ คุณร้องไห้ คุณมีน้ำตา คุณมีความรู้สึกอยู่คนเดียว เหมือนพูดคนเดียวอะ คำถามคือ ทำทำไม อะไรที่เป็นความสัมพันธ์ แล้วมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยว คุณอยากให้เขาแคร์คุณยังไงคุณบอก คุณมีอะไรในใจอยู่คุณอย่าเก็บ เพราะคนที่ทุกข์คือคุณนะคะ ให้คุยเลย ให้บอกเลย หรือถ้าคุณบอกว่าคุณตองจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็อย่าไปคิดมาก อะไรที่มันหนัก อะไรที่ถือแล้วมันเจ็บ มันทำให้คุณเหนื่อย ก็วางมันซะ ลุกขึ้นมาได้แล้ว อย่านั่งอยู่เนาะ อย่ากังวลใจอยู่ จริงๆคุณเป็นคนเก่งอะ แต่ความรู้สึกของคุณมันสวนทางมากๆเลยอะ เมถุน ดังนั้น อย่าอยู่กับ อย่าจมอยู่กับอะไรมันที่มันทำให้คุณแบบ เหนื่อยนานๆ ท้อใจนานๆ มีน้ำตานานๆนะ ต้อง move on ได้แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมถุน หลักๆในเรื่องความสัมพันธ์แหละที่ต้องกังวล เรื่องอื่นต้องไม่ติด ขอบคุณมากๆนะคะ เมถุนค่ะ เมษายนนี้ปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์ ตองก็ขออวยพรให้ทุกคนถูกหวย มีเงินเยอะๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่คุณทำ ไม่ว่าจะคิดจะทำจะพูดอะไรก็ขอให้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ กลับมาเป็นกำลังใจให้ตองด้วยเหมือนกัน ขอบคุณที่ support ขอบคุณที่กดไลค์ แชร์ Subscribe กันมาตลอดนะคะ ขอให้พลังงานดีๆอยู่กับคุณเสมอๆ นับจากนี้และตลอดไป กลับมาเจอกันใหม่ในช่วงเดือนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ